สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับพวกเรานะครับผม The Avenger ครับ
ครับผมวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้เราจะมารีวิวการ Evolution ตัวละครกันครับ
ตอนนี้มีตัวที่ชื่อว่า
<laughs> วันนี้โซโล่อีกแล้วคุณคนรู้จักกันแล้วนะฮะ
อ่าโซโลนี่
อันนี้จะเป็น
โซโลนี่มีชื่อเต็มๆด้วยนะ
ว่าอะไรครับ
ไม่ใช่แค่ชื่อ โลโลอาโซโลครับ
ฮะ
อ้าวงงงง
<laughs>
ผู้ใช้วิชาสามดาบ
บ้า อันนี้เขา
นั่นมันเรื่องวันพีซคนละคนกัน
นี่มันร้องเพลง
นะไม่ใช่เสกมันไม่ใช่พิเศษโซโลมันพิเศษโลโซ
ก็เหรอ <laughs> ผมว่าเล่นไปแล้วตอนนี้ตรงคลิปรีวิว เดี๋ยวเราจะมารีวิว Evolution กันนะฮะ อันนี้เป็น Evolution ตัวที่เท่าไหร่แล้ว3แล้วใช่ไหม
ใช่
จะเป็นตัวที่3ของเซิร์ฟไทยแล้วนะฮะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันนะว่าระหว่าง Evolution กับไม่ Evolution ต่างกันมากแค่ไหนนะ
กับ จัดมา
เพื่อให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นการพิจารณาของ
เพราะ
ผู้เล่น
เพื่อนเพื่อนอ่า
เดี๋ยวเรามา Evo ขั้นแรกเลยครับ
ครับผม
ขั้นแรกนะ ปึ๊บนี่ครับขั้นแรกดูดาบครับ
เราเปลี่ยนสี
เปลี่ยนสี มันนี้7แสง
อ่าฮะ
<laughs>
ไม่ใช่
ดูดาบมันจะมีลายมากขึ้นนะเปลี่ยนสีทองเนี่ย
ครับผม มีมังกร
ขั้นแรกพิเศษยังไงนะขั้นแรกพิเศษก็คือเมื่อเรากระโดดโจมตีเนี่ย ปกติไหนคุณกระโดดโจมตีผมมานะ กระโดดโจมตี แบบ
ทีเดียว
กระโดดครั้งเดียว จะเป็นการถีบเห็นไหม
ครับ
แต่ของผมถ้าของผมจะเพิ่มการกระโดดโจมตีแบบกดดีค้างขึ้นมา เนี่ยจะเป็นการฟันแบบตัว
อืม
Z นะ
เหมือนนี่เลยคิว
เหมือน skill เลยแต่อันนี้เป็นแค่กดดีค้างนะ โดด2ครั้งก็ใช้ได้นะ นี่ โดด2ครั้งแล้วกดทีดึงเนี่ยกดดี1ทีจะเป็นการจิ้มแทน แต่ถ้ากดดีค้างจะเป็นการเลือกฟันแบบตัว Z นะ
อืมทำให้นั่งด้วยนะ
ใช่ ไหนคุณกระโดดสิ เดี๋ยวโดนฟันเดี๋ยวโดนฟันนะ จะเป็นรอยแทนนะจะเป็นกระเด็นแทนนะ แล้วก็อย่างที่2เนี่ยฮะก็คือการ dash attack เนี่ยมันสามารถกลิ้งตัวได้เร็วขึ้นนะ คุณจิ้มผมมา
มีดอกไม้ด้วย
มีดอกไม้ด้วย เนี่ยมันจะช้านะของคุณมันจะช้านิดนึงอ่ะดูนะ เนี่ยนะจะช้าๆของผมจิ้มปุ๊บเนี่ยกลิ้งได้เลยเห็นไหมเร็วขึ้นนะ
จิ้มไปจิ้มจานเคบ้างเดี๋ยวผมไม่มีโซโลให้ดูอีกแล้ว
<laughs> จะเขาเรียกกลิ้งเร็วขึ้นนะ นะต่อไปเรามาดูที่ขั้น2แล้วผมขั้น2นะ ขั้น2เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขั้นแรกนี่มี2อย่างใช่ไหมมีเพิ่มการกระโดดแบบโจมตีแบบกดดีค้างกับเวลาได้ attack เนี่ยสามารถกลิ้งตัวกลับมาได้เร็วขึ้นนะ
อ่า
ต่อไปไปดูขั้นที่2ครับผม ขั้นที่2นะครับ นี่ดาบจะเริ่มมีเขาเรียกว่าอะไรมีแสงนิดนึงนะแวววาว
ออร่าออร่า
มีออร่านิดนึงนะ นี่ฮะ มาดูที่ความสามารถพิเศษของขั้น2ครับเมื่อเราอีโวขั้น2แล้วเนี่ย ในการกระโดดขั้นที่2เนี่ยเราโจมตีปกติการโดดจิ้ม เนี่ย ถ้าคู่ต่อสู้รออยู่เนี่ยไหนคุณกระโดดจิ้มผม ตอนนี้ผมรออยู่ ใช่ดิเอากระโดดจิ้ม
จิ้มเหรอ
กระโดดจิ้ม2ที เนี่ยอันนี้จะเป็นรอยใช่ไหมแต่ถ้าคุณกระโดดปุ๊บ
ครับ หลบได้
นี่ไม่โดน <laughs> ไม่ เนี่ยอาจจะเป็นการเด้งพื้นแทนนะถ้าคู่ต่อสู้ลอยอยู่นะ
อ๋อ
ปกติจะเป็นการลอยออกไปนะ อันที่2ก็จะมีอยู่เท่านี้ครับ
น้อยจัง
นั่นสิมันไว้แบบอันนี้นะ ดูกี่ครั้ง เนี่ยมันจะเด้งพื้นเห็นไหม
อืม
ปกติถ้ากดดีค้างของคุณ
อืม
จัดมา1คอมโบ จะลอยเห็นไหมจะลอยแต่ถ้าเรา
ใช่ ไหลธรรมดา
ดีค้างปุ๊บ นี่จะเด้งพื้นแทนนะ โอเคเราไปดูที่ขั้นที่3เลยครับขั้น Ultimate ครับผม ขั้น Ultimate นะขั้นที่3
อัลติเมทไวท์ดากอน
ไม่ใช่ เราเกม นี่ฮะขั้นที่3ปึ๊บนี่ดาบจะมีเป็นวงวง จะมีออร่าเป็นวงวงครับนี่ เหมือนต้องการที่จะแทงตลอดเวลานะ อันที่3นี่จะเพิ่ม passive ให้กับตัวละครเลยครับ
เป็นไงฮะ
นี่ฮะ เนี่ยเห็นไหมมีเกจด้านข้าง skill วุฒ มีด้วยกันทั้งหมด3 ด้วยกัน
อืม
หมด3อันนี้ถ้าเปลี่ยนตัวละครนี่
เป็นไง
passive ไม่หายด้วยนะ
อ่า
passive ไม่หายด้วย passive นี้ไม่ทำอะไรนะฮะเมื่อ เราคุณโจมตีผมมาครับ ไหนคุณโจมตีผมมาสิครับผม นี่ฮะ เห็นไหมฮะ
เฮ้ย
ถ้าเรากดการปุ๊บแล้วเรากด S เอ้ยเรากด A นะฮะกดการแล้วกด A เนี่ยในระหว่างที่คู่ต่อสู้โจมตีเนี่ยจะเป็นการกระโดดขึ้นไปแทนนะ
ครับ
โอ้ไม่ใช่นะ นี่ฮะนี่เห็นนะมันจะมีแสงเวลาเราใช้ติดนะมันจะมีแสงโดดขึ้นมาทันทีทันใดนะ
อืม เปลี่ยนรถด้วย
ใช่เก็บรถไป1นะฮะคล้ายๆกับ counter attack อะ counter attack มันจะกด D ใช่ป่ะ
อ่า
แต่อันนี้เป็นการกด A แทน
โอ้โห
counter attack แต่เป็นการกด A แทนนะ เนี่ยลองกด A แทนนะครับ
อืม
สามารถกระโดดขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วนะ แล้วก็ใช้ได้กับการโจมตีด้วยนะ
ครับ
เนี่ย
ยังไงฮะ
เมื่อผมโจมตีปกติหนึ่งทีใช่ไหมผมสามารถกด A ขึ้นมา เนี่ยมันจะเป็นการกระโดด cancel delay การโจมตีด้วยเนี่ย
อืม
ไหนคุณทำได้ไหม วายคุณทำไม่ได้นะฮะ <laughs> เนี่ยผมสามารถทำได้นะ ก็คือมันจะดีกับการที่แบบว่าเราอย่างเงี้ย เนี่ยสามารถแบบว่ากระโดดขึ้นมาจิ้มต่อจิ้มต่ออะไรอย่างนี้ได้นะ
อืม
เมื่อแบบว่ามี passive เยอะๆนะ
นี่
<laughs> เดี๋ยวแบบเต็มๆเดี๋ยวให้เอาให้ดูท้ายคลิปให้ดูท้ายคลิป <laughs> ไม่ใช่อะไรจะไปทำให้มันติดนะสิ
ฝึกก่อน
โอเค เนี่ยก็ครบถ้วนนะสำหรับการอีโวตัวละคร โซโลนะฮะขั้นที่3นะ สรุปเลยนะก็คือขั้นแรกเนี่ยเพิ่มการกระโดดโจมตีแบบกดดีค้าง เพิ่มความเร็วในการกลิ้งตัวมากขึ้นนะขั้นที่2ก็คือ เมื่อกระโดดขั้นที่2การกระโดดแบบจิ้มเนี่ยกระโดดขั้นที่2แบบจิ้มแบบนี้ฮะ เนี่ยถ้าโดนไม่ใช่ เนี่ยถ้าโดนคู่ต่อสู้ที่รออยู่เนี่ยจะกระเด็นแทนได้จะกระแทกพื้นแทนที่จะกระเด็นลอยออกไปนะ ขั้นที่3มันก็จะมีการเพิ่ม passive กับตัวละครนะมีด้วยกันทั้งหมด3ขีดด้วยกันแล้วก็สามารถกด cancel เขาเรียกว่าอะไรยกเลิก เคาน์เตอร์คู่ต่อสู้ได้ เมื่อเรากระโดดนะฮะ เนี่ยฮะเมื่อเรากระโดดเราก็สามารถโจมตีแล้วกด cancel delay เขาเรียก cancel ท่าทางการโจมตีได้ด้วยนะ โอเคเปลี่ยนตัวก็ skill ไม่หายเกรดไม่หายนะ โอเคก็ครบถ้วนครับผม ก็สำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับถ้ามีการ
ครับ
evolution ตัวต่อไปนะฮะเราก็จะมารีวิวให้ดูแบบนี้กันนะ โอเคแต่วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ